ผมจะตายหรือเปล่านะ ไอคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นแล้วผมตายไง โดนซอมบี้ผู้หญิงใส่ชุดสี สีออกชมพูครับฆ่าผมตายโดนผู้หญิงแบบว่า ใส่ชุดสีชมพูฆ่าตายตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนจะโดนฆ่าอีกหรือเปล่านะ โอ้ซอมบี้มาเยอะครับซอมบี้มาเยอะ ก็ต้องยิงครับแบบนี้ถ้าไม่ยิงผมก็ตายครับ ในแต่ละด่านมันมีบอสด้วยนะครับในแต่ละด่านมันมีบอสด้วย เดี๋ยวผมว่าจะใช้ระเบิดกับบอสนะไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะ โอ้แล้วลูกกระสุนปืนผมหมดแล้วผมทำไงวะเนี่ย โอ้ผมเกือบไม่ผ่านครับดีนะผมเหลือบไปเห็น เหลือบไปเห็นในปืนสั้นนะครับ ปาระเบิดไปนี่ไม่ค่อยจะโดนเลย เอาครับเน็กต่อครับเล่นด่านต่อไป ด่านนี้ผมก็ไม่รู้จะผ่าน ผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะเพราะว่ามันเริ่ม มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งเราเล่นด่านมากเท่าไหร่มันก็ยากขึ้นเท่านั้นนะครับ เอาครับตอนนี้ผมก็ถือปืนมายิงซอมบี้ครับ headshot โอ้ย เจ้าบังอาจมาก ทำจะทำร้ายฉันเหรอ เดี๋ยวฉันจะยิงแกเอาแล้วผมเข้ามาตรงไหนวะเนี่ย เอาละ headshot เนี่ยครับไอตัวผู้หญิงตัวนี้มันเล่นค่อนข้าง โอ้ผมใกล้ตายแล้วแม่งเจอผู้หญิงไอ้ตัวนี้เข้าไปแม่งปล่อยพลังมาใส่นะครับ โอ้เกมนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับเนี่ย โอ้แบบผมต้องใช้สมาธิมากครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห บอส บอส ติดอะไรวะเนี่ย โอ้เจอบอสครับทุกคน เจอบอสครับทุกคน โอ้เกือบไม่รอดครับ เกือบไม่รอด <laughs> เจอบอสยักษ์ครับโอ้โห แล้วด่านต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วผมจะผ่านไหมเนี่ย จะเล่นเล่นผ่านไหมเนี่ย คุณผู้ชมก็รอดูต่อไปนะครับ รอดูต่อไปเรื่อยๆ แล้วด่านนี้ผมจะเล่นเป็น ด่านสุดท้ายนะครับ แล้วผมก็จะจบคลิปเลย เอาละครับ เริ่มด่านนี้แล้ว go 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 โอ้ยตัวนี้แบบว่าเลือดเยอะครับมันถึกครับ มันถึกมากเลยตัวเนี้ย โอ้ยิงแบบว่าตายช้ามากเลยครับทุกคน โอ้ย ผมโดนอะไรเข้าไปวะน่ะ โอ้คุณผู้ชม ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมโดนอะไรเมื่อกี้ ผม